พรุ่งนี้ค่อยมาต่อกัน วันนี้จะถึงวันพฤหัสเริ่มกันที่พุธนะคะ เดี๋ยวสับไพ่รอเลยแล้วกัน คนเกิดวันพุธดวงคุณในเดือน มิถุนายนจะเป็นยังไงนะคะ มิถุนายน สับไพ่รอนะคะ 9เหรียญ ทำไมเดือนนี้มีแต่คนได้แบบ ได้เงินน่ะ ได้เงินได้ความปังดีจังเลย Two of Swords นะคะ Page of Wands Page of Wands เหรอ ใช่ สวัสดีค่ะ เหยื่อ <laughs> คุณคือเหยื่อไหม คนเกิดวันพุธทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ มาดูไกด์ไลน์คุณในเดือนมิถุนายนนะ ว้าว Three of Wands Three of View ค่ะ Three of View 3เหรียญ ทักทาย ทักทายนะคะ นอนดึก King of Swords ไพ่พระ Queen Queen ถือเหรียญ Nine of Wands วันพุธทั้งกลางวันกลางคืนนะ เดือนนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับงานนะคะ การงาน เอาดิ เอาใกล้ๆ การงานซะส่วนใหญ่นะคะ มีการแบบตอนนี้กำลังเผชิญกับความวุ่นวาย กำลังตัดสินใจหาทางออกแก้ไขปัญหา มีความกดดันนะคะ เกิดขึ้น มีความกดดันหลายเรื่องนะ ก็เครียดอยู่นะ <laughs> มี10ดาบ เอ้ย ไม่ใช่ มี2ดาบอีก สวัสดีค่ะ ชาววันพุธมีใครบ้างขอดูหน่อย มิถุนายน วันพุธมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ ทำไมแบบ รู้สึกว่ามันวุ่นวายจังเลยอะ ช่วงนี้ชีวิตเราเป็นไหมคะ ความจุกจิก มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวดิฉันพยายามที่จะเข้าไปอ่าน ให้เสริมก่อน 1 2แต่สิ่งที่ดีคือเงินนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือเงินก็คือสุดยอดแล้วอะ <chuckles> จะได้เงินจะมีแบบ ไม่ว่าคุณกำลังจะอยู่ในการพยายามที่จะหาทางปลดล็อกกับปัญหาเรื่องใดอยู่ก็ตาม แต่หนึ่งในนั้นหมอโบเห็นว่าคุณจะปลดล็อกได้เรื่องของการเงิน นะคะ ในเดือนนี้เหมือนการเงินของคุณจะมีเฮ้ยมันโอเคขึ้นนะอย่างเงี้ย ดูซิมี Angel Number หรือเปล่า Angel Number ไม่มีอ่ะ มี555นะคะ มี555ขึ้นมา555 555คือ เส้นทางของคุณกำลังเปลี่ยนนะคะ เส้นทางกำลังถูกเปลี่ยนถูกจัดสรร Judgment อ่ะ คนที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันกลางคืนวันนี้ก็จะบีบพิเศษให้นิดนึงอ่ะ เหมือนตอนนี้คุณกำลังมีแบบเฮ้ยไม่รู้ฉันจะเลือกยังไงฉันรู้สึกว่าบางเรื่องอ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วอาจจะต้องใช้แบบ การตัดสินใจหรือคำตอบอย่างกระทันหันก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบวุ่นวายไม่พอแล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันกดดันอะนะคะ แต่ก็ช้าก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเฮ้ยมันต้องทำตอนนี้มันต้อง take action อะไรอย่างเงี้ย แต่เอาเถอะทุกอย่างมันจะโอเคนะคะควีนถือดาบมาบอกทุกอย่างจะโอเคอยู่ นะแล้วก็มีไพ่พระขึ้นมา ไพ่พระคือ ได้รับการนำทางที่ดีจาก Divine ที่ positive อยู่นะคะ 4 4 5 5 5 4 1เดี๋ยวนะ3คุณธีรดาสวัสดีค่ะนอนดึกกันเนาะดูจากไหนกันบ้างคะวันพุธ เริ่มกันที่งานก่อนนะคะ สำหรับคนที่ว่างงาน วันพุธเนี่ย ในเดือนมิถุนายนของคุณนะคะ ถ้าว่างงานอาจจะเป็นยังไม่ใช่จังหวะนะ ยังไม่ใช่จังหวะมันติดติดขัดขัดอยู่อะช่วงต้นเดือนนะคะรออีกทีช่วงหลังครึ่งเดือนเป็นต้นไปอะนะคะพอดีดาว พฤหัส ย้ายเข้ากรกฎพอดีหลังครึ่งเดือนอะลองดู timing นั้นอีกรอบนึงนะคะ แต่บางคนอาจจะได้เลือกงานนะคะต้องได้เลือกต้องได้ตัดสินใจจะเอายังไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันกดดันซะเหลือเกิน มันกดดันเสียเหลือเกิน บางคนรอคอยการออกจากงานอะ ตัดสินใจอยู่จะทำต่อไหมหรือจะพอแค่นี้ ดังนั้นความกดดันของคุณมันเลยขึ้นมาเปลี่ยนว่า ขึ้นมาเตือนว่ามันมี something อาจจะมีการเปลี่ยนเร็วๆนี้ อย่างเช่น เรื่องใหม่ๆ กำลังมา เรื่องใหม่ๆ งานใหม่ได้ไหมได้ หรือทางเลือกใหม่อย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะ แต่มันมีเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ ถ้าคนที่ทำงานประจำอย่างที่บอกอะคุณตัดสินใจอยู่คุณแบบเป็นช่วงที่จุกจิกวุ่นวายอาจจะต้องเผชิญกับความขัดแย้งในที่ทำงานบ้างแต่มันก็เพื่อประสบการณ์และการเติบโตของเรา นะคะ แต่ว่าหมอโบรู้สึกว่าก่อนหน้านี้สิ่งที่เราทำเราไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือสักเท่าไหร่หลายๆเรื่อง นะคะ แต่พอมาเดือนนี้นะคะทุกอย่างมันจะดีขึ้นคุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างเช่นการเข้าไปทำงานเป็นทีมทีมเวิร์กหรืออะไรต่างๆนานาได้รับการ support อย่างดีแน่นอนอาจจะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะในเรื่องของงาน แต่ก็ถามว่าเหนื่อยไหมหมอโบก็มีความแบบเหนื่อยจุกจิกอยู่นะคะในเดือนนี้ในเรื่องของงานประจำเนาะ สิ่งที่ต้องเตือนนะคะ ก็คือ วางแผน เท่านั้นเองเรื่องงานการวางแผนนะคะไม่ใช่ทำแล้วมาคิดทีหลังมันก็เลยจะกลายเป็นแก้ปัญหาซับซ้อนหรือว่าหลายครั้งเนาะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของคนที่แบบเป็นทำธุรกิจส่วนตัวคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนคุณกำลังตัดสินใจนะคะที่จะ ร่วมงานกับ partner กับหุ้นส่วนหรือตัดสินใจที่จะแบบว่าเริ่มต้นกับ business ใหม่โครงการใหม่ project ใหม่หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันมี passion น่ะ นะคะเป็นช่วงที่คุณ อาจจะแบบ อยากจะทำตรงนั้นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่มาในลักษณะของการ manage การจัดการ ในธุรกิจของตัวเองนะคะมันมีโอกาสในเรื่องของการได้โอกาสใหม่ๆนะคะธุรกิจส่วนตัว อาจจะได้เงินทุน <laughs> หรืออาจจะได้แบบหุ้นส่วนหรือว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะดี คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวแต่ระวังปัญหาจุกจิกหน้างานหรือว่าปัญหา บางอย่างนะระวังเรื่องการรับปากแล้วไม่สามารถทำได้หรือว่าการผิดนัดผิดเวลาอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะเนี่ย บางคนก็จะมีการปฏิรูปปฏิวัตินะคะ บางเรื่องในเรื่องของแบบการงานของคุณด้วย ทีนี้มาดูว่าคน ในเรื่องของเงินเป็นยังไงการเงินเหรอ การเงินดีอะ แต่ไม่ได้มาจากโชคลาภนะ แต่รู้ว่าคุณแบบ การเงินของคุณมันโอเคอะ มันเป็นอิสระ คุณสามารถแบบ ดูแลตัวเองได้ คุณสามารถที่จะแบบว่าชิลได้อะไรอย่างเงี้ย การเงินของคุณ คุณอาจจะ manage จัดการนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงที่ ค้าขายดีมาก หรือว่าการเงินมันเข้ามา income ดีมากนะคะ รวมไปถึงใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับ ธุรกิจ หรือว่างานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้นะคะ อาจจะเป็นการคนให้การยอมรับกับผลงานหรือว่ากับสินค้าของคุณน่ะ อือฮึ มาดูจักรวาลบอกอะไร Experience ประสบการณ์เหรอ อุ๊ย เลขมงคลเหรอ ไม่มีค่ะ เลขมงคลไม่มีนะ เลขมงคลไม่มีนะคะเดือนนี้ ไม่มี แต่ไม่ใช่ Big Change อะไรหรอกนะคะ แต่มันมีแค่บางเรื่อง บาง สิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่กำลังเข้ามา น่าจะเป็นเงินไหม หรือเพื่อนร่วมงาน หรือโอกาสทางธุรกิจน่ะนะคะ เขาบอกว่า ความเฉลียวฉลาดนะคะของคุณน่ะ หรือว่าการที่มีประสบการณ์ คือบางทีอาจจะมีการปล่อยวางสถานการณ์นะคะ หรือผู้คนที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรา แล้วก็เหมือน สามารถที่จะเห็นบางโอกาสในวิกฤตได้ นะคะ แต่คุณดูแลตัวเองได้ นะคะ คุณดูแลตัวเองได้ แล้วก็ โอกาสอันน่าทึ่งกำลังมา ดังนั้นจงมองโลกในแง่ดีไว้ ช่วงเวลาแห่งการลงมือทำในสิ่งที่คุณชอบ ในสิ่งที่คุณหลงใหล เคยได้ยินไหมคะว่า บางเรื่องอะ ถ้าเราไม่ได้ทำมัน มันก็จะอยู่อย่างนั้นแบบนานๆ แต่บางครั้งเรามีเวลา เรามี passion อีกทีอะ เรากลับมาทำมัน เราก็ไม่รู้ว่า เหตุการณ์นั้นมันจะดำเนินเรื่องราว หรือว่ามันจะ manage ให้เราแบบ ได้ไหมอย่างเงี้ย ดังนั้นมันเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้ลงมือทำกับสิ่งที่ คุณ มันเป็นประกายไฟบางอย่างอะ ที่คุณชอบมัน มันจะมีความสำเร็จแบบ2อย่างเนาะ คนเราความสำเร็จแบบอยากทำอะ เพื่อ challenge เพื่อพิสูจน์อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีความสำเร็จที่แบบ ต้องทำ ต้องทำนี้คือ ก็แค่ได้ทำอะเนาะ สำเร็จไม่สำเร็จก็ช่าง แต่ว่าเฮ้ย มันต้องทำ ดังนั้นต้องทำกับอยากทำมันคนละเรื่องนะคะ <chuckles> เนาะ ดังนั้นก็ ทบทวนตัวเองดีๆ แต่ทุกอย่างจะโอเคสำหรับคุณ เรื่องของการตัดสินใจอะนะ แต่แน่นอนค่ะ มีโอกาสเข้ามา แล้วก็ บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทบทวนกับเรื่องราวก่อนๆหน้านี้ จะมีการให้อภัยด้วยนะคะ ให้อภัยถึงเวลาที่จะมุ่งหน้าไปทิศทางใหม่นะคะ เหมือนคุณจะเจอเป้าหมายแล้วก็ความชัดเจนในใจของคุณนะคะ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรอย่างแน่นอนในเดือนนี้ ดังนั้นเราจะไม่หลงทางนะ คุณจะไม่หลงทาง คุณรู้ว่าคุณจะทำอะไร แล้วมันจะมีแบบความน่าทึ่ง นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะไขว่คว้ามันอาจจะนำมาซึ่งแบบเฮ้ยเงินเต็มกระเป๋าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อุ๊ย จงกล้านะคะ ถ่ายรูปไว้ก่อน จงกล้า เพราะเป็นหัวข้อ <laughs> โอกาสอันน่าทึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าไขว่คว้ามันก็แน่นอน มันไม่ไปไหน ทีนี้มาดูความรัก ความรักของคนที่เกิดวันพุธนะ คนโสดเป็นยังไง เหมือนจะเจอใครสักคนผ่านการติดต่อประสานงาน มีตติ้ง การงานอะไรอย่างเงี้ยด้วย แต่ความรักคนโสดยังไม่ถึงเวลานะหมอโบว่า คนโสดน่าจะยังไม่ใช่นะคะ บางคนก็ move on เป็นช่วงเวลาที่คุณ move on กับตัวเอง แบบอยู่กับตัวเองแบบ จัดการกับความคิดของตัวเองนะคะ บางคนก็เป็นบ้า <laughs> บ้าอะไร <laughs> บ้างานน่ะ บ้างานไม่มีเวลาแบบ ให้ใคร สมมติว่าคุณมีคู่อยู่ ก็เป็นช่วงที่แบบทำแต่งานนะ ไม่ค่อยได้สนใจความสัมพันธ์น่ะ สไตล์เนี้ย อีกหนึ่งใบ ในเรื่องของความรัก การเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนก็อาจจะมีการ take over move on นะคะ ล้างหน้าไพ่เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เดิม แต่ความสัมพันธ์ใหม่ที่จะเข้ามาหมอโบมองว่าคุณก็เริ่มต้นใหม่ได้ แต่ว่าเหมือนคุณก็อาจจะแบบ busy เรื่องอื่นด้วยอย่างเงี้ย บางคนก็เหมือนปฏิเสธ ไม่อยากจะเริ่มต้น ทั้งๆที่โอเคละมันก็เป็นโอกาสที่ดี นะคะ รอวันพฤหัสได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะถึงวันพฤหัสนะคะ วันนี้จะทำถึงแค่วันพฤหัสนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ วันมงคลมีไหม วันมงคลของคุณมีวัน อาทิตย์เหรอ ไม่ใช่ 9วันมงคลมีวันศุกร์นะคะ วันศุกร์แล้วก็วัน จันทร์ ศุกร์กับจันทร์เป็นวันที่ดีมากๆ เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ แล้วก็ เลขมงคลไม่มีนะ โอกาสอันมหัศจรรย์น่าจะเป็นโอกาสที่มาจากแบบโปรเจกต์การงานแล้วทำให้คุณได้เงินแหละ สีมงคลเป็นสีเขียว กับสีขาวนะคะในเดือนนี้ มาดูว่า พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์1ใบ ขอ1ใบนะคะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอกาสใหม่ๆแหละของคุณ พระแม่สรัสวดี สติปัญญา เราพูดไปเรื่องการเรียนหรือยัง <laughs> การเรียนช่วงนี้จะต้องแบบทบทวนในเรื่องของสติปัญญานะคะ บางคนอาจจะได้ไปเรียนดนตรีศิลปะ หรือว่ามีการเรียนรู้แน่นอนเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะแบบการเรียน แต่เป็นเดือนที่คุณจะแบบ manage จะทำสมาธิได้จะดีมากๆเลยนะคะ ขออีกหนึ่งใบให้เรากันถือว่าเป็นพร พระแม่กาลีขจัดอุปสรรค นะคะที่กำลังเผชิญอยู่ ขจัดอุปสรรค แล้วก็ ขจัดศัตรู คุณจะปลอดภัยอ่ะ แล้วก็ขจัดแบบอุปสรรคกับศัตรูทั้งหลายนะคะ ลงไปถึงคำว่าเท่าเทียม เสมอภาคนะคะ อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบมาอะไรอย่างเงี้ย เอาละค่ะ ก็ขอให้คนวันพุธทั้งกลางวันกลางคืนทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ เลขมงคลไม่มีนะคะ วันนี้ เดือนนี้ไม่มีเลขมงคล นะคะ แต่ได้รับการหนุนนำแล้วโอกาสที่ดีนะคะ แต่เงินเนี่ยดีสุดๆนะคะ การเงินดีมาก เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีวันนี้ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่น birthday นะคะ ให้แค่2คนเท่านั้น โปรโมชั่น birthday ว่างอยู่2ที่นะคะ เดี๋ยวขอลงไลน์นี้ก่อน เราไปเจอกันอีกไลน์หนึ่งของวันพฤหัสนะคะ วันสุดท้ายของวันนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีค่ะ